วันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับวิธีแกะ พวงมาลัยนะครับถอดพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับ เป็นรูนะครับหกเหลี่ยมนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เห็นไหมครับหกเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ โอเคครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้จะมีอยู่ที่รูนี้นะครับนี่ครับเป็นรูอยู่นะครับ จะอยู่ด้านในนะครับหกเหลี่ยมนะครับหลังจากถอดน็อต2ตัวแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ดึงตัวนี้ออกมาครับดึงเบาๆนะครับ มันก็หลุดนะครับนะ นี่นะครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีสายไฟนะครับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น ตัวดีนะครับ เกรนดีนะครับ ตัวดีนะครับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะไม่มีอะไรนะครับ จะไม่มีปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าใครจะ เพิ่มปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ มีสายให้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ สาย ก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับ ไปซื้อปุ่มมาใส่ได้เลยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ด้วยนะครับว่าตัวนี้เขามีสายให้แล้วนะครับ โอเคนะครับ จะได้ไม่โดนหลอกอะไรอีกนะครับ จะได้ไม่โดนใครหลอกนะครับ โดนจ้างหลอกอะไรนะครับ ไปซื้อปุ่มมาใส่ได้เลยนะครับ ปุ่มควบคุมนะครับ ควบคุมความเร็วนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมว่าผมจะ ที่ผมแกะดูนะครับ ผมจะใส่ไฟที่พวงมาลัยนะครับ ว่าจะ ใส่ได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้อง ไล่สายไฟดูนะครับ ว่าสายไหนเส้นไหนนะครับ โอเคนะครับ ผมมาบอกแค่นี้นะครับ บอกว่ามี ฝั่งนี้มีสายไฟที่เขา วางไว้ให้แล้วนะครับ ผมควบคุมความเร็วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะใส่นะครับ ใส่เพิ่มนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ซื้อปุ่มมาใส่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมมาบอกแค่นี้ครับ เพราะผมแกะแล้วมองเห็นสายไฟอีกหนึ่งฝั่งนะครับ ที่เขาเดินไว้ให้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ